พระสมเด็จผงมวลสารบางขุนพรหมวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม พิธีชัยมังคลาภิเษก4มีนาคม 2538 หลังปั๊มตายางรูปเจดีย์สีแดง หมายความว่าทำอะไรก็ได้ดีสำเร็จทุกประการ ผู้จัดสร้างคือหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีศิษย์เอกหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี และหลวงพ่ออิฐเองก็เป็นพระเกจิดังแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง โดยมวลสารพระชุดนี้มีผงบางขุนพรหมกู่เก่าปี 2500 บางขุนพรหมปี 2509 พระผงสมเด็จวัดระฆังรุ่น100 ปี พระผงสมเด็จพระครูละมูลวัดสุทัศน์ ผงสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติ ผงสมเด็จท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์หลังอุ พระสมเด็จวัดไร่ขิงรุ่นแรก พระผงวัดปากน้ำรุ่น1ถึง3พระผงหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสหลวงพ่ออิฐจัดสร้างตั้งแต่ปี 2537 และนำเข้าพิธีชัยมังคลาภิเษกปี 2538 นำออกให้บูชาปี 2539 พระชุดนี้จึงดีพร้อมทั้งมวลสารและพิธีปลุกเสกครับ